สวัสดีครับ ผมเท็ดดี้นะฮะ กับเกม Need for Speed Most Wanted ปี 2005 เราจะมาท้า Big Lou แข่งนะ เจอกับ Eclipse แน่ดูฉากเปิดตัวกันสักก่อน อันนี้รถเรานะอันนี้รถเรา น่ามาละ มีลูกน้องมาด้วยนะฮะเราก็อยากมีบ้างไม่เห็นมีเลยเราอะ สไลด์จอด มาส่งลูกพี่แข่งนะฮะ มาดูว่ามาเป็นสักขีพยานนะว่าลูกพี่พ่ายแพ้ยังไงนะฮะ เจอคนโกงอย่างเราก็ต้องแพ้อยู่แล้วแหละ เราโกงซะอย่างนะฮะ ไม่มีอะไรที่เท็ดดี้ทำไม่ได้นะฮะ นั่นลากรอบเครื่องตั้งแต่ต้น <laughs> บรรยากาศมันครึ้มๆว่ะเดี๋ยวฝนจะตกว่าวะ เกมนี้มันมีสภาพฝนตกเลยนะ เอ้ยสบายสบาย เอ้ยสบายไปหน่อยนะขับเพลินฮะ เมื่อยเมื่อยพิงกำแพงนิดนึงวิ่งมาเยอะ เอ้ยอย่าจี้อย่าจี้อย่าจี้อะไรอะไร เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะจี้มากๆเดี๋ยวมึง เจอกูเล่นลูกใหญ่รู้เรื่อง โอ้ย หลังๆผมชอบลากรอบเครื่องเว้ย โอ้ยไหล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  รถสไลด์ว่ะ เริ่มนำฮะเริ่มนำรถเราแรงกว่ามันนะ มั้งนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับคนขับว่ะ คือแบบ ยังไงอะ คือรถเราพลังเยอะกว่าอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ขับเร็วกว่าเราได้นะ แต่เรื่องเข้าโค้งนี่ไม่มีปัญหาฮะ อย่างสวยเว้ย โอ้โหเร็วไปเร็วไป โอ้ถ้าเมื่อกี้ฝืนเลี้ยวนี่ อัดกำแพงแน่นอนนะฮะเข้าที่หัวโค้ง ปึ๊บ แน่นะเสียงมันมาเสียงมันมา เอ้ยไม่ยังไม่เมื่อยยังไม่อยากพิงกำแพง อะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ยมันตามมาแล้วว่ะ มีจี้ตูดเชียร์ตรงนี้ปึ๊บ มัวแต่ดูกระจกหลังฮะเกือบไปเกือบไป เข้าซ้ายหน่อยจะได้เลี้ยวขวาง่ายๆ ปึ๊บอันไงเมื่อยเมื่อยพิงรั้วเลย เฮ้ยมันตามมาแล้วอะ เดี๋ยวเฮ้ยอุ้ย ได้แค่ฉลับมันว่ะ เมื่อกี้มันแทงขึ้นมาโคตรเร็วเลย แย่แล้วครึ่งหลังครึ่งหลัง วิ่งหน้าวิ่งวิ่งหน้าวิ่งเลย มีนอสไหลใส่ให้หมด ตามทันแล้วเว้ยนี่เบียดแม่ง เฮ้อเท็ดดี้สักอย่างกลัวอะไร จังหวะโค้งเราได้เปรียบเว้ยมันโค้งไม่แจ่มอ่ะ จังหวะโค้งปุ๊บความเร็วมันตกหวบเลยอ่ะ โด่งนะฮะโด่งนะฮะ เอ้ยยังไม่เมื่อยโอ้ย ดีว่าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเกือบไปเหมือนกัน มาเมื่อยเอาตอนท้ายฮะ เอ้ยเกือบไป เอาละสนามที่2เลย หวังว่ารอบนี้ไม่มีเหมือนรอบเมื่อกี้นะ เข้าโค้งแรงไปหน่อย บิ๊กโลนี่เป็น circuit 2สนามเลยเว้ย นี่เบียดเอ้ยถ้าเมื่อกี้ไหลไปชนรถนะมึงฮ่าฮ่า กลายเป็นรถเราไหลแทนฮะ โอ้ย เฮ้ยข้างหน้าลัดได้ป่าวะ อ๋อลัดไม่ได้ฮะโอ้ยนึกว่าจะได้เหิน บางสนามตรงข้างหน้ามันลัดได้นะเราโดดลงไปเลย ยังไม่เมื่อย เฮ้ยมันแซงวงในอีกแล้วว่ะ เลยจิมไหลจิมเอ้ย หลบก็ไม่บอก เฮ้ยรอบนี้มันซิ่งว่ะ มิดไม้มิดไม้ เรามิดมั่ง เอ้ยอย่าออกมาเด้อโอ้โหมันเอาคืนแล้วฮะ เมื่อกี้กะจะแซงวงนอกนะจริงๆอ่ะ ผมชอบแซงวงนอกกว่าว่ะมันคล้ายแบบว่ายังไงมันมีวงให้เราตีโค้งได้มากกว่าอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้มันดันเลี้ยวมาหน่อยนึงก่อนนะเราก็เลยโดนเต็มๆนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเหอะ ตะเลิดไหมไม่ละเราอะตะเลิด ออกนอกสนามเลยถ้าไม่มีลูกศรกั้นนะเฮ้ย ไอ้สะบัดท้ายใส่ เรื่องโกงขอให้บอก ตามมาแล้วจะเบรกใส่เลย แหมพอเราขู่จะเบรกใส่ที่ความเร็วมันตกเลยว่ะ ตอนนี้รถผมยังขึ้นเกียร์6ไม่ได้นะมันต้องแต่งไอ้ระบบเกียร์ขั้นสุดท้ายก่อนอ่ะ มันถึงจะติดเป็นระบบ6 speed นะฮะตอนนี้ยังเป็น5อยู่นะ เซ็ง เร่งมากไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมงโอ้โห2 โมงเฮ้ยแย่แล้วรถสไลด์ว่ะ เฮ้ยอย่าเป๋สิเฮ้ยตั้งลำตั้งลำ มันตามมาแล้ว อ้าว มันสโลว์ซะแล้ว แหมเก่าว่าต้องแซงไม่จะชนเลย ต้องชนอยู่แล้วอะเท็ดดี้ไงจะใครล่ะ เย้ยเย้ยเบียดมากไปหน่อยเฮ้ยมันตามมาทางนี้เว้ย มาดิ วิ่งทางเดียวกันเป็นกฎเหล็กฮะ เพราะงั้นเราต้องชนมันเป็นกฎเหล็กเหมือนกันนะฮะ บล็อกทางคู่ต่อสู้ยังไงเราก็แข่งแบบเถื่อนอยู่แล้วฮะนอกสนามไม่มีผิดกติกา เฮ้ยเฮ้ย โค้งในหน่อยโค้งในหน่อย ยังไม่เมื่อยยังไม่เมื่อย ถนนมันแคบครับ ไม่เมื่อยแล้วพิงกำแพง เพื่อนเรียกเพื่อนเรียกไม่มีอะไร เจอเพื่อนอีกเจอเปิดเทอมเจอเพื่อนอีกทีหัวทองซะงั้นนะฮะ แปลกใจมาก นอกเรื่องนอกเรื่องอ่ะกลับมาที่เรื่องเดิม เฮ้ยได้แค่ฉลับรู้จะเป๋เลยว่ะ แย่แล้วแย่แล้วมันแซงน่าจริง เดี๋ยวเดี๋ยว รอเบียดรอเบียด เฮดดี้คนเดิมฮะ นี่แซงปาดหน้า ได้อยู่ได้อยู่ โด่งนะฮะ อัตราเร่งสู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องฮ่าฮ่าเผลอๆมันแก่กว่าเราวะท่าทางมันดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ โอ้ถนนโล่งฮะขับสบาย ช่วงสุดท้ายละเอาให้มิดเอาให้มิด เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวชะลอเลย นี่ตาช่วยหน่อยตาช่วยโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อน อ้าว มันมงฮะเอาตะเลิดตะเลิด ชนะใสๆเว้ยเอาอย่างมี3รอบนี่หว่าอ้าวหน้าแตก ลืมดูฮะชินลืมไปรอบไอ้แข่งกับคนก่อนๆมันมี2รอบไงไอ้เราก็นึกว่าแข่ง2รอบ ไม่มีใครเตือนเลยบ้าจริง ท่านผู้ชมช่วยเตือนหน่อยก็ดีนะฮะว่ามันแข่ง3รอบนะ ดีนะเนี่ยบางทีผมก็เคยนะสมัยก่อนอะเวลาเล่นอะ แบบลืมดูรอบเงี้ยแล้วมันมี3รอบใช่ป่ะ พอจังหวะเข้ารอบ2ไอ้เราก็แบบเหมือนจบแบบ The Fast เลยฮะสไลด์เข้าดึงเกียร์ลงปล่อยเป็นเกียร์ว่างจอดบึ้มขาหน้าเส้นชัย เขาก็วิ่งผ่านกันไป ไม่ไงเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วรถเป๋รถเป๋ จะแพ้เพราะสภาพสะเพร่าของตัวเองเนี่ยแหละฮะ แหมนำมาอย่างเท่ ดูรอบผิดซะงั้น เบียดโค้งใน สวยสวยเอ้ยเลี้ยวไม่บอก เดี๋ยวได้เป็นข่าว รถเราอัตราเร่งสูงกว่ารถมันยังเห็นได้ชัดเลยฮะเนี่ยผมเหยียบแล้วมันทิ้งห่างไปเรื่อยๆเลยนะ โค้งนี้ทีไรเมื่อยตลอดนะฮะ เบียดกำแพงอะ พิงกำแพงพิงกำแพง เข้าข้างหลังฮะเข้าข้างหลัง แซงหน่อยแซงหน่อย เกือบไม่พ้น นำมันประมาณนี้ฮะ200 เมตร200 เมตรสบายใจ พลาดได้ทีนึงอะ พลาดนี่คือแบบชนแบบรถหยุดอะไรอย่างนี้เลยนะ ไหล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  โค้งสุดท้ายจริงๆเลยเพื่อน โด่งเว้ยโอ้โหนี่เนี่ยชนเอาเข้าเส้นชัยด้วยกันเลยไป <laughs> มีรถใครไม่รู้ติดมาด้วยนะฮะกับรูปบนเส้นชัย ครับก็ เรียบร้อยบิ๊กโล เปิดเครื่องหมายต่อ เปิดไหนดิ เปิดนี่เหมือนเดิมแล้วกัน ได้ยางว่ะจะได้รถไหมได้รถไหม ได้เงินเว้ยโอ้ยเซ็ง ก็แบ็คลิสต์คนต่อไปนะฮะบารอน คาร์ลสมิธบารอนนะฮะ ก็ขับ Porsche Cayman S นะ เป็นแบ็คลิสต์หมายเลข10 ก็ ผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดใครฟังผมมันอาจจะได้ยินแบบเป็นเสียงแบบเหมือนจีจีอะฮะ มันดังวีดวีดวีดอะ คือแบบ มันเป็นที่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไมค์หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นที่คุณภาพไมค์อะ คือตอนเวลาผมพากในห้องอะ มันเงียบๆอะ มันจะไม่มีเสียงไง แต่ว่าพอผมมาพากข้างนอกเนี่ย อย่างผมพากในมอเนี่ยปุ๊บ เวลาแบบมีรถผ่านไปผ่านมาหรือมันมีเสียงใครทำอะไรอะ แล้วแบบ มันเข้าไม่เต็มอะ มันจะมีเสียงดังวีขึ้นมาฮะ แสบหูเหมือนกันนะ คือแบบตอนผมอัดมันจะไม่ได้ยินไง คือแบบมันไม่ใช่แบบ ผมก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบมันไม่ใช่เสียงคอมนะ มันเป็นเสียงข้างนอกอะฮะ มันจะดังวีวีวีมาตอนเวลาเราดูในคลิปนะ น่ารำคาญเหมือนกัน แอบเซ็งอ่ะ บางทีแบบเสียงมันดังมากเลย คล้ายๆแบบว่า ไอ้ไมค์ผมอ่ะมารับเสียงรบกวนดันเข้าไง แล้วแบบว่าแทนที่มันจะรับเป็นเสียงรบกวนเป็นเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะไรอย่างเงี้ย อย่างเวลามีคนคุยกันอ่ะ มันก็ไม่ดังอย่างนั้นไง มันก็ดังวี่วี่วี่นะ เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจนะฮะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวงงกัน เดี๋ยวงงกันว่าแบบเฮ้ยเสียงอะไร แบบหูเป็นอะไรหรือเปล่านะ หูไม่ได้เป็นนะฮะ คอมผมเป็น โอเค เอาละ ได้ suspension ช่วงล่างกับไนตรัสมานะ ก็เมื่อกี้ผมติดสปอยเลอร์ไปแล้วนะ ทำให้เราจูนนี่ได้ละ aerodynamic แรงเต้าลมฮะ ปรับเป็นบวกให้หมด มันจะได้เกาะถนน เลี้ยวดีๆ มันจะโดดไม่ลอยตัวมากนะ แต่ว่ามันจะทำให้เลี้ยวดี แล้วก็ ไออัตราเร่งจะดีขึ้นนะฮะ ว้าวนั่นไง หัวทิ่มประตูบ้าน ครับ ก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าเนาะ จะมาแข่งกับคาสมิธบารอนนะฮะ เป็น Porsche K1S สีดำลายไฟนะฮะ เท่โคตรๆก็นะ ไว้ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ